โอเค เย้ กลับมาพบกับ EP 3 แล้ว เริ่มกัน โอเค เขาให้ทำอะไรบ้างเนี่ย สแกนสัตว์ 20 ตัว ไหนดูซิกดเลข1อันแรกเกี่ยวกับน้ำเขียวรอบที่แล้วนะ เราต้องไปหาไซมอน เพื่อที่จะถามว่ามันคืออะไร สแกนสัตว์ 20 ตัว เราสแกนแล้ว15 แล้วก็อันนี้เป็น quest ทำต่อคือ ฟื้นฟูเขตอนุรักษ์ ใช่ แล้วก็อันนี้ก็ใส่ที่เป็นรูปภาพพวกสัตว์อะไปในแท่น4อันอะโอเค อันนี้เป็น quest หลักนะ ส่วนสีเขียวเป็น quest รอง โอเค คุยกับยายหน่อยสิ
Happy Wednesday นะจ๊ะหลานกรมอุตุบอกว่าวันนี้อากาศจะ beautiful มากๆเลยนะจ๊ะ หวังว่าอากาศจะดีจนกว่าจะถึงวันเสาร์นี้นะจ๊ะ
โอเค วันนี้จะเป็นวันที่ beautiful day อย่าลืมที่จะถ่ายรูป อันนี้บ้านใครอะ ถ่ายรูปหน่อย อ้าวผิด ซูมอีก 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 แชะว้าว คอล่าโดฟ อะไรไม่รู้แต่สวยดี ใครอะ คนที่อยู่กับเปเป้อะ คนเนี้ย แฟนเหรอ
ฉันชอบเดินผ่านสวนมะกอกนี่ สงบดีมากเลย ปกติมันจะทำให้ฉันหัวโล่งได้ดีเลยล่ะ แต่ตอนนี้ฉันคิดถึงแต่เรื่องโรงแรมใหม่นี่ แล้วทำไมเขตอนุรักษ์ถึงไม่ถูกฟื้นฟูทันทีหลังจากไฟไหม้กันนะ
ก็จริงนะ ก็จริงแบบที่เขาบอก เอาล่ะ เรามาถ่ายสัตว์กันก่อน กระต่าย ใครอะ ใครอยู่ตรงนั้น ถ่ายตูด อ๋อ
เธอคงจัดระเบียบเขตอนุรักษ์อยู่สินะที่ฉันได้ยินมา มันกำลังจะถูกรื้อถอนเพื่อสร้างโรงแรม ฉันไม่ปลื้มเลย
เอ้า ได้ลายเซ็นเฉย
โทษที ในฐานะตำรวจฉันต้องเป็นกลางเข้าไว้ แต่ในฐานะอื่นก็นั่นแหละ โชคดีนะ
โอเค <laughs> เขาเซ็นให้เรานะ เขาน่าจะแบบไม่เห็นด้วย นี่อะไรอะแรคคูนเหรอ อ๋อไม่ใช่ อันนี้แมว เดี๋ยวเรามาไหนเนี่ย
ฉัน love บึงนี่มากๆ ได้เห็นนกทุกชนิดเลยนะ ฉันคิดว่าเคยเห็นคิงฟิชเชอร์ด้วยนะก่อนหน้าเนี้ย
Kingfish เหรอเฮ้ย มีปลายักษ์อยู่ในนี้หรือเปล่า ตรงนี้คือที่ไหนวะเนี่ย ไม่เคยมาเลย สวนอะไรอะ สวนใคร ที่ไหนวะ <laughs> เรามาที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ฟาร์มไก่ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาละกัน เดี๋ยวเราไป quest หลักก่อน อ๋อ นี่เขาสร้างกันอยู่ ถ่ายกัน โคตรติด นี่
โอ้ ฮัลโหล คลิปบอร์ดสวยดีนะ ดูทางการมาก
เราเดินเข้ามาในนี้ได้เลยเหรอ คือเขาไม่มีอะไรกั้นเลยเหรอ
ฮะ เธอพูดว่าอะไรนะ บางทีเอมม่าก็พูดถูกเรื่องที่อุดหู
โอเค
สวัสดี เธอคือหนูน้อยที่ช่วยโลมานี่ ฉันอยู่ในระหว่างการประชุมธุรกิจที่สำคัญนะ แต่บางทีฉันอาจจะได้เจอเธออีก ขอให้ enjoy กับซิคาโร่นะจ๊ะ มาต่อ อย่างที่ผมบอก ถ้าเราเพิ่มอีกสัก5ชั้นแล้วก็ เธอคือคนที่จัดแจงเขตอนุรักษ์ใหม่สินะ เธอก็รู้นี่ว่าเรากำลังจะรื้อมันเร็วๆนี้ ไม่เอาน่าพาโค่จะหัวเสียใส่เด็กทำไมล่ะ ลานจอดเฮลิคอปเตอร์เท่าไหร่นะ
โอเค ไม่มีอะไร ไป ไอ้นี่สิ อ่ะคาร่ามาทำอะไร เขตอนุรักษ์
เก่งมากที่เจอสไปรัลฮอง มีสัตว์มากมายเลยนะบนเกาะนี้ ฉันว่าเธอน่าจะสแกนได้ครบแหละถ้าสำรวจต่อไป
โอเค สแกนไปเรื่อยจนกว่าจะครบ
Morning เว้ยแก ฉันรอข้ามสะพานไม่ไหวแล้ว ฉันว่ามันต้องมีอะไรเจ๋งๆอยู่อีกฝั่งแน่ ฉันจะไปหาคนมาช่วยซ่อมสะพาน เดี๋ยว direct message ไปนะ
นี่อีนี้น่าจะหาคนมาช่วย โอเค เราไปในเมืองกันดีกว่า เพื่อนยายเหรอ
หวัดดี Alba ฉันมีผลของน้ำเขียวมาฝาก เชื่อไหมมันคือยากำจัดศัตรูพืชน่ะ ที่ทำให้กระรอกป่วย มีฟาร์มส้มอยู่ใกล้ๆ ฉันคิดว่ามาจากที่นั่นแหละ
โอเค คุณหมอบอกว่า ไอสีเขียวๆนะมันคือ สารกำจัดศัตรูพืชนะ น่าจะแบบพวก ยาฆ่าหญ้าอะไรอย่างงี้ป่ะ เขาบอกว่าน่าจะมาจาก ฟาร์มส้มข้างๆอย่างงี้ต้องไปดู
ดีจ้า วันนี้อากาศดีนะว่าไหม ก็ดีตลอดแหละแก ฉันหวังว่าจะมีความสุขกับวันหยุดนะ หยุดไป adventure นะสิ โอ้ adventure เหรอ ฉันคิดถึงบันจี้จัมป์มากนะรู้ไหม แต่แกเพิ่งไปอาทิตย์ที่แล้วเองนะ ใช่ แล้วจะทำไมล่ะ
โอเค นี่เก็บผ้าว่ะ ไปไล่ส้ม ใคร
เจ้ากระรอกพวกนั้นน่าสงสารจริงๆ โชคดีที่มีคนช่วยพวกมันไว้นะ
อ๋อ พูดถึงก็ต้องช่วยเลย ช่วยก่อน ใครอีกแล้ว นี่นก ช่วยนกก่อน
รับฟังร่างกาย หายใจเข้าออก
โอเค โยคะ จัดไป 1 แมช ก็โยคะ โอเค ช่วยก่อน ยาฆ่าหญ้ามันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แบบ เรียกว่าไงอ่ะ มันเป็นน้ำน้ำอย่างนี้แล้ว ไป โอเค จะไปกินมันทำไมเนี่ย
อะไรฮะ แล้วเธอมาได้ไง เดี๋ยว ลูน่าแมวฉัน โอ้ไม่นะ เธอป่วยอีกแล้ว เธอทำให้ลูน่า better ขึ้น ขอบคุณนะ แล้วก็ยากำจัดวัชพืชนี่ มันมากับคอนเทนเนอร์จากเมืองเมื่อวาน มันต้องรั่วแน่ ไม่ดีเลย แย่เลยนะเนี่ย ฉันจะจัดการมันเองไม่ต้องห่วง โอ้ เธอคือคนที่ยื่นคำร้องเรื่องเขตอนุรักษ์นี่ ฉันจะเซ็นมันด้วยนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณอีกครั้งจากเราทั้งสองคน
อะไรอ่ะ มีใครมาแอบมองด้วยเหรอ มีตัวอะไรไม่รู้มาแอบมองเรา คาร่าบอกให้หาตัวฮูเปอร์อะไรสักอย่าง ตัวเมื่อกี้หรือเปล่าที่มาแอบมอง มอง พี่ เอาจริงป่ะ พี่ไม่รู้เลยอะว่านกแต่ละตัวมันแบบภาษาไทยมันเรียกว่าอะไร อิเนสบอกว่าเจอคนมาซ่อมสะพานแล้วให้เราไปหา แป๊บนึงนะ ขอถ่ายรูปก่อน แบบแวะฟาร์ม แป๊บ อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ ชมวิว โอเค โอเค ถ่ายรูปไว้ได้ไหมเนี่ย นี่ นี่ก็คือจุดชมวิวเฉยๆนะ ไม่มีอะไร
นกฮูพูงั้นเหรอ ฉันเห็นนกสีส้มบินผ่านอยู่นะ มันไปทางเหนือตรงต้นไม้ใหญ่แถวๆชายหาดน่ะ
ก็คือให้เราไปถ่ายมาถูกไหม ให้ฉันไปถ่าย รอก่อนนะ ฉันจะแวะ นี่คือเราเก็บครบแล้ว แป๊บนึงนะ ดู quest อีกรอบ ไปที่ Town Square ให้เราไปตามช่างไม้มา ถ่ายรูปเพิ่ม แล้วก็ หา ฮูโป้เหรอ ฮูโป้ ที่ ทะเลตอนเหนือ ชายหาดตอนเหนือ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน โน้ตบีด เดินขึ้นไปอีกหน่อย เราไปโน้ตบีดก่อนละกัน เราไปแวะก่อน เผื่อได้สัตว์เพิ่ม เก็บขยะ นั่นหรือเปล่า มีลุงคนนั้นนั่งอยู่ เอ้า ไม่ได้ โอเค เจอแล้ว นกแบบชาวร็อก
ที่นี่สงบมาก ฉันชอบนั่งตรงนี้แล้วก็มองโลกที่เป็นไป
โอเค ชมนกชมไม้นะ ลุงเขาฟังเพลงแบบ เฮ้ย เราสามารถทำแบบนี้ได้นะ <laughs> เขาเรียกว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด อันนี้เราข้ามขั้นไปหน่อย มีอะไรอีกอะเฮ้ยนกอะไรอะสีดำตรงนั้นน่ะ แป๊บนึงขอแวะก่อน นกอะไรไม่รู้อะ เอ้ารีบกดอีกละ ไหน ว้าว แต่รู้สึกว่าตัวใหญ่มาก น่ากลัวอยู่นะ ถ้ามันบินเข้ามาใกล้ๆ เหมือนมีใครอยู่ตรงหาดเลยอะ เด็กคนนั้นนี่หว่านะฮวนนะฮวนนิโต้ ฮวนนิโถ ไปคุยกับเขาแล้วหน่อย
ฉันเห็นข่าวที่เธอช่วยแมวป่วยด้วยอ่ะ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ ฉันชอบแมวมากเลยล่ะ แต่พ่อไม่อยากให้ฉันเลี้ยงแมวอ่ะ แต่ถ้าเลี้ยงสักตัวฉันก็รู้ว่าต้องให้ใครช่วย ฉันหมายถึง ถ้าไซมอนไม่อยู่นะ
โอเค อยากเลี้ยงแมวก็มา นี่ อ่า